คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับท่านใดที่มี plan จะไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ ผมอยากให้ลองมาฟังเรื่องนี้ดูก่อนนะครับ เนื่องจากเรื่องราวหลอนๆในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเช่าหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากในตอนนั้น ทางเจ้าของเรื่องกับเพื่อนๆได้เดินทางไปแข่งเต้นที่จังหวัดดังกล่าว พอแข่งเสร็จก็ตัดสินใจที่จะอยู่เที่ยวที่เชียงใหม่ต่อ แต่ด้วยเหตุผลบางประการที่ทำให้พวกเขาต้องไปเช่าบ้านหลังหนึ่งอยู่ด้วยกัน และบ้านหลังนั้นมันก็ได้นำพาให้พวกเขาทั้งหมด ต้องไปเผชิญหน้ากับเหตุการณ์สยองขวัญ จนถึงขั้นที่ต้องขนของย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นในตอนกลางดึกกันเลยทีเดียว กับเรื่องที่มีชื่อว่า คืนที่โชคร้าย ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตหยิบยกเอาประสบการณ์หลอนๆของคุณเตย ซึ่งเขาได้เล่าไว้ในรายการ The Ghost Radio เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2563 เอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ และถ้าหากใครที่ต้องการฟังต้นฉบับแล้วก็ ผมจะทำการแปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปให้อีกเหมือนเดิมนะครับ เรื่องราวทั้งหมด ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว หรือปีพ.ศ. 2555 ในช่วงที่เกิดเรื่อง คล้ายกับว่าคุณเตยกับเพื่อนๆ จะได้ตั้งทีมเต้นเพื่อไปเข้าร่วมประกวดแข่งขันในงานงานหนึ่ง ซึ่งเป็นการประกวดในระดับภาค และพวกเธอต้องเดินทางไปแข่งขันกันที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทุกอย่างมันก็ดำเนินไปอย่างเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร จนเมื่อทำการแข่งขันเสร็จ คุณเตยกับเพื่อนๆก็อยากที่จะอยู่เที่ยวต่อในจังหวัดเชียงใหม่ จึงกะว่าจะพักที่นี่กันสักคืน แล้ววันรุ่งขึ้นก็พากันไปเที่ยวแล้วค่อยนั่งรถกลับ หลังจากที่พูดคุยและตกลงกันอยู่สักพัก พวกคุณเตยก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่หอพักรุ่นน้องคนหนึ่ง ที่รู้จักกับรุ่นพี่ในทีมเต้นของพวกเธอ ซึ่งหอพักดังกล่าวของรุ่นน้องคนนี้จะอยู่ในย่านตัวเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ โดยที่คุณเตยจำได้แค่ว่าแถวนั้นมันจะมีวิทยาลัยแห่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆ แต่เธอจำชื่อวิทยาลัยแห่งนั้นไม่ได้ พอไปรวมตัวกันอยู่ที่ห้องของรุ่นน้องแล้ว ด้วยความที่กลุ่มของคุณเตยกับเพื่อนๆมีกันกว่า10 คน จึงไม่สามารถที่จะพักอยู่ที่ห้องของน้องคนนั้นได้ เมื่อเห็นดังนั้นพวกเธอก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวไปเปิดโรงแรมนอนกันเองดีกว่าก่อนที่จะพากันแยกย้ายออกมาจากหอของรุ่นน้องโดยกลุ่มของเพื่อนๆที่แยกกันออกมาก็จะมีด้วยกัน6คน และหลังจากที่พวกเขาได้ไปหาทานข้าวเติมพลังกันแล้วกว่าจะได้ออกเดินทางตระเวนหาโรงแรมก็ป่าเข้าไป3 ทุ่ม โดยความที่พวกคุณเตยเป็นคนนอกพื้นที่และยังไม่เคยมีใครมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่มาก่อน ในที่สุดก็ไปลงเอยด้วยการเหมารถแดงให้เขาพาไปตระเวนหาโรงแรมที่พักโดยคุณเตยบอกว่าในช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ยมันจะเป็นช่วงฤดูหนาวพอดีและดูเหมือนกับว่านักท่องเที่ยวจะมากกว่าปกติก่อนที่ความโชคร้ายเรื่องแรกในคืนนั้นมันจะได้บังเกิดขึ้นเนื่องจากโรงแรมที่พวกเขาไปตระเวนหาแต่ละที่มันไม่ว่างเลยครับประกอบกับที่ในตอนนั้นมีการคัดเลือกตัวของเดอะสตาร์พอดีเลยทำให้เหล่าแฟนคลับในจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือตามเข้ามาพักที่จังหวัดเชียงใหม่กันเยอะมากๆจึงทำให้พวกคุณเตยหาโรงแรมที่พักกันไม่ได้สักทีตั้งแต่โรงแรม5ดาวไปยันโรงแรมม่านรูดเลยก็ว่าได้ และท้ายที่สุดกลุ่มคุณเตยจึงตัดสินใจที่จะกลับมาตั้งหลักกันที่หอพักของรุ่นน้องก่อน ในตอนนั้นพวกเขาก็ช่วยกันคิดนะครับว่าจะเอายังไงกันดีจนรุ่นน้องเจ้าของห้องก็เสนอขึ้นมาว่า แถวนี้จะมีหอพักและอพาร์ตเมนต์เยอะแถมยังมีบ้านเช่าอีกด้วยพวกคุณเตยอาจลองไปติดต่อขอเช่าดูสักคืนหนึ่งเผื่อว่าเขาจะให้เช่า จังหวะนั้นไม่มีทางเลือกอื่นใดที่ดีไปกว่านี้แล้วพวกเขาก็เลยตกลงกันว่าจะลองไปติดต่อตามที่น้องเขาบอกดูดีกว่าต้องมาอัดกันอยู่ในห้องแคบๆแบบนี้ ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันออกไปตามซอยต่างๆเพื่อที่จะช่วยกันหาที่พักให้กับพวกคุณเตยในคืนนั้นจนกระทั่งในที่สุดพวกคุณเตยก็ได้มาเจอบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งติดป้ายว่าให้เช่าอยู่พอดี คุณเตยก็เลยโทรไปสอบถามตามเบอร์ที่ติดเอาไว้ในป้าย เนื่องจากเห็นว่าบ้านหลังดังกล่าวดูภายนอกโดยรวมมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร เป็นบ้านปูนกึ่งไม้2ชั้นและหลังจากที่เจ้าของเบอร์ตามป้ายรับสายคุณเตยก็แจ้งกับเขาไปประมาณว่า ขอเช่าบ้านหลังนี้สักคืนได้ไหมคะพอดีโรงแรมแถวนี้มันเต็มหมดแล้วซึ่งปลายสายก็ถามอะไรเล็กๆน้อยๆจากพวกเธอ และหลังจากนั้นเขาก็วางสายไป พวกเธอยืนรออยู่หน้าบ้านสักพักก่อนที่จะมีป้าคนหนึ่ง เดินออกมาจากบ้านหลังที่อยู่ติดกันด้วยอาการเหมือนคนเพิ่งตื่นนอน แล้วพวกคุณเตยก็ได้ทราบว่าผู้หญิงคนนั้นคือเจ้าของบ้านเช่าที่เพิ่งจะพูดสายกับคุณเตยเมื่อสักครู่ ในตอนนั้นพวกคุณเตยได้สอบถามป้าแกไปว่าราคาคิดยังไง สำหรับการขอเช่าบ้านหลังนี้แค่1คืน ซึ่งคุณป้าแกก็ถามกลับมาว่าจะนอนกันกี่คนจะเข้าพักกันทั้งหมด6คนเลยใช่ไหม ในบ้านหลังนี้มันมี3ห้องอยู่พอดี หากเข้าพักทั้ง3ห้องป้าแกก็จะคิดแค่คืนละ 1,000 พอกลุ่มของพวกคุณเตยได้ยินแบบนั้นก็กะว่าจะเอาทั้ง3ห้องเลยเนื่องจากทั้ง6คนก็มากันเป็นคู่ๆอยู่แล้วจะได้แยกห้องกันอยู่เป็นคู่ใครคู่มัน หลังจากที่พวกเขาตกลงกันได้ คุณป้าก็เปิดประตูรั้วแล้วนำพวกคุณเตยเข้าไปภายในบ้าน โดยห้องแรกจะอยู่ที่ชั้นล่าง ซึ่งคู่ของเพื่อนในกลุ่มก็ขอนอนที่ห้องนี้ ส่วนคู่คุณเตยกับอีกคู่หนึ่งก็ขอขึ้นไปนอนที่ห้องข้างบน คุณป้าเดินนำคุณเตยกับเพื่อนที่เหลือขึ้นไปชั้นสอง พอขึ้นบันไดมาได้ก็เจอกับอีกห้องหนึ่งซึ่งอยู่ทางขวามือ โดยคู่ของเพื่อนก็จะพักกันอยู่ที่ห้องตรงนี้ ซึ่งจากที่คุณเตยสังเกตเห็น เธอบอกว่าสภาพห้องดังกล่าวที่อยู่ชั้นสอง มันค่อนข้างที่จะดูอึมครึมนิดหนึ่ง แต่โดยรวมก็พออยู่ได้ ไม่ได้ถึงกับแย่อะไรมากนัก ก่อนที่ป้าจะพาคุณเตยกับแฟนเดินมาจนถึงห้องสุดท้าย ซึ่งจะเป็นห้องที่คุณเตยกับแฟนเข้าพัก โดยห้องนี้จะอยู่สุดทางเดิน ลักษณะคือเดินตรงเข้ามาจนสุดทาง ก็จะเจอเข้ากับประตูทางเข้าห้องนี้พอดี ในจังหวะที่คุณป้ากำลังใช้กุญแจไขประตูอยู่นั้น คุณเตยกับแฟนก็ได้มองหน้ากันว่าห้องนี้มันดูแปลกๆ เนื่องจากทั้งคู่สังเกตเห็นว่า ประตูห้องดังกล่าวมันมีแม่กุญแจตัวใหญ่ล็อกเอาไว้อยู่ และสิ่งที่ทำให้คุณเตยกับแฟนรู้สึกไม่ค่อยดีนั่นก็คือ ที่บานประตูมันมียันสีแดงแผ่นใหญ่เท่ากับกระดาษ A4 แปะเอาไว้ เมื่อคุณป้าไขกุญแจเสร็จ แกก็เปิดประตูโดยดึงเข้าหาตัว หลังจากนั้นคุณเตยกับแฟนก็เดินเข้าไปดูสภาพห้อง แล้วก็รับรู้ได้ทันทีว่าไม่สามารถนอนที่ห้องนี้ได้ เนื่องจากภายในห้องมันเต็มไปด้วยฝุ่น แถมตู้เตียงเฟอร์นิเจอร์ก็ผุพังไปหมดแล้ว ส่วนห้องน้ำที่เห็นก็มีแต่คราบสกปรกแห้งติดตามพื้นเต็มไปหมด ราวกับว่าห้องนี้ไม่เคยมีคนอาศัยอยู่มานานมากๆ หลังจากที่เห็นสภาพห้อง คุณเตยก็บอกกับแฟนว่าพวกเราลงไปนอนกับเพื่อนดีกว่า แล้วพอหันหลังไปเพื่อที่จะคุยกับคุณป้าเจ้าของบ้าน เธอก็พบว่าป้าแกเดินหายไปไหนก็ไม่รู้ ก่อนที่คุณเตยกับแฟนจะรีบพากันออกมาจากห้องนั้น โดยก่อนที่จะเดินออกมา คุณเตยก็ได้ทำการปิดประตูห้องดังกล่าว แล้วก็ล็อกกลอนจากด้านนอกด้วยมือของคุณเตยเอง พอทั้งคู่เดินลงมาที่ชั้นล่าง คุณเตยก็เห็นป้าเจ้าของบ้านกำลังยืนคุยกับคู่ของเพื่อนที่พักอยู่ห้องข้างล่าง คุณเตยเลยบอกกับป้าแกไปว่า เดี๋ยวขอนอนกับเพื่อนที่อยู่ข้างล่างดีกว่า เนื่องจากห้องด้านบนดูคล้ายกับว่ามันจะนอนไม่ได้ เตียงก็หัก ไฟก็เปิดไม่ติด แล้วป้าแกก็หันมาตอบว่า เอ้าหรอ งั้นเดี๋ยวป้าไปเอาผ้าห่มกับที่นอนมาให้นะ หลังจากที่คุณป้าไปเอาเครื่องนอนมาให้คุณเตยกับแฟนแล้ว ทั้งคู่ก็จ่ายเงินค่าที่พักให้คุณป้า แล้วป้าแกก็ขอตัวกลับบ้านของแกไป ส่วนพวกคุณเตยก็แยกย้ายกันไปเก็บของจัดที่นอน อาบน้ำอาบท่าทำกิจวัตรส่วนตัวตามปกติ จนกระทั่งทำอะไรกันเสร็จ เพื่อนทั้งสี่ก็ขอตัวกันออกไปเที่ยวกลางคืน จึงทำให้เหลือคุณเตยกับแฟนอยู่ที่บ้านกันเพียงแค่2คน เนื่องจากทั้งคู่ต้องการเซฟเงินไว้เพื่อที่จะช้อปปิ้งกันในวันพรุ่งนี้ ในระหว่างที่คุณเตยอยู่กับแฟนในห้อง ทั้งคู่ก็พากันเปิดเพลงฟัง แล้วก็พากันนอนกินขนมเล่นโทรศัพท์อะไรกันไปเรื่อยเปื่อย จนสักพักหนึ่ง เธอกับแฟนก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังทำอะไรกับกลอนประตูดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก แต่ในตอนนั้นคุณเตยก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ แถมเธอก็ไม่ได้พูดหรือทักอะไรออกไปด้วย แต่เพียงไม่นานหลังจากนั้น ทั้งคุณเตยกับแฟนก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะจู่ๆมันก็มีเสียงเหมือนคนกำลังเดินอยู่บนชั้นสอง โดยเป็นการเดินลงส้นเท้าหนักๆอย่างช้าๆ ก่อนที่เสียงฝีเท้าดังกล่าว จะเริ่มเพิ่มความเร็วในการเดินขึ้นเรื่อยๆ จนเสียงฝีเท้านั้นมันรัวจนคล้ายกับคนกำลังวิ่งไปกลับอยู่บนชั้นสอง โดยที่คุณเตยเล่าว่า ห้องจุดที่คุณเตยกับแฟนอยู่กันในตอนนั้น มันจะตรงกับทางเดินของชั้นสองพอดี จึงทำให้ได้ยินเสียงและแรงสั่นสะเทือนจากชั้นบนชัดเจนมากๆ และในตอนนั้นก็ดูเหมือนกับว่า คนที่กำลังวิ่งอยู่จะจงใจลงน้ำหนักเท้ากระแทกแรงๆให้มันเกิดเสียงดังอีกด้วย สิ่งที่ได้ยินมันทำให้คุณเตยถึงกับเอ่ยปากชวนแฟนออกมาว่า พวกเราออกไปนั่งข้างหน้าบ้านกันดีกว่าไหม เห็นว่าที่หน้าบ้านมันมีโต๊ะหินอ่อนอยู่พอดี ซึ่งแฟนคุณเตยก็เห็นตรงกันกับเธอนะครับ ทั้งคู่จึงพากันขนเอาขนมเครื่องดื่มออกไปนั่งกินกันอยู่ที่หน้าบ้าน พร้อมทั้งเปิดเพลงฟังเพื่อกลบเกลื่อนความเงียบและความวังเวง จนเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงตีสอง กลุ่มเพื่อนของคุณเตยก็พากันกลับมา แล้วเพื่อนๆก็แปลกใจว่าทำไมคุณเตยกับแฟนถึงมานั่งกันอยู่หน้าบ้าน คุณเตยจึงบอกแค่ว่าอากาศมันดี ก็เลยออกมานั่งชิลกันเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก แล้วทั้ง6คนก็นั่งคุยเล่นกันอยู่หน้าบ้านจนประมาณตีสองกว่าๆ พวกเขาก็แยกย้ายกันเข้าไปนอน พอพวกคุณเตยเข้าห้องนอนกันมาได้สักพัก เพื่อนคนที่นอนอยู่ด้านบนก็โทรมาถามคุณเตยประมาณว่า เตย ทำไมห้องที่มียันแปะไว้มันถึงเปิดอยู่ พอได้ยินแบบนั้นเธอก็หันหน้ามามองกับแฟนด้วยความงงนะครับ ก่อนที่จะตอบเพื่อนมันไปว่า นอนๆไปเถอะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้ว ซึ่งเพื่อนมันก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้วก็วางสายไป หลังจากที่เพื่อนวางสาย คุณเตยก็นอนคุยเล่นกับเพื่อนต่อ แล้วจู่ๆเสียงฝีเท้าที่ได้ยินในตอนแรกมันก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ทุกคนในห้องต่างก็ได้ยินเหมือนกันหมด พวกเขาได้แต่มองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ โดยที่เสียงดังกล่าวมันดังอยู่อย่างนั้นประมาณ 1-2 นาที และในระหว่างนั้นเอง เพื่อนคนที่อยู่ชั้นสองมันก็โทรลงมาหาคุณเตย แล้วก็บอกกับเธอประมาณว่า เฮ้ย มีคนวิ่งอยู่หน้าห้องกูอะ แต่ในตอนนั้นคุณเตยก็ได้แต่เงียบและไม่กล้าตอบอะไรกลับไปนะครับ แล้วพอสิ้นประโยคที่เพื่อนคุณเตยโทรลงมาถาม เสียงวิ่งที่ได้ยินกันอยู่นั้นมันก็เงียบหายไปในทันที คุณเตยก็เลยพูดบ่ายเบี่ยงเพื่อนมันไปว่าแกอย่าไปสนใจเลยนอนเถอะเดี๋ยวก็เช้าแล้ว ซึ่งในตอนนั้นทุกคนที่อยู่ในห้องกับคุณเตยก็มาช่วยพูดปลอบใจนะครับก่อนที่เพื่อนมันจะวางสายไปอีกครั้ง ส่วนทางฝั่งของพวกคุณเตยเองก็ลงความเห็นกันว่าพวกเขาจะไม่ปิดไฟนอนจะเปิดไฟมันทิ้งไว้ทั้งอย่างนี้แหละเพราะต่างคนต่างก็รู้สึกไม่ดีกับเสียงที่ได้ยินเหมือนกันแต่ยังไม่ทันที่เวลาจะผ่านไปถึง5นาที เสียงเดิมมันก็ดังขึ้นมาอีกรอบแต่คราวนี้มันนานและดูรุนแรงยิ่งกว่าเดิม โดยที่เสียงดังกล่าวมันดังอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็เงียบหายไป ก่อนที่เพื่อนมันจะโทรลงมาหาคุณเตยแล้วบอกว่าเฮ้ยเตยกูไม่ไหวแล้วว่ะพวกมึงมารับกูหน่อยดิ คือตอนนี้กูไม่กล้าเปิดประตูออกไปช่วยขึ้นมารับพวกกูลงไปหน่อยดิ ซึ่งน้ำเสียงของเพื่อนในตอนนั้นดูเหมือนกับว่ามันจะร้องไห้ด้วยพวกคุณเตยที่อยู่ชั้นล่างจึงตอบกลับไปว่าใจเย็นๆมีสติไว้จะขึ้นไปหาเดี๋ยวนี้แหละแล้วทั้งสี่คนก็พากันเดินขึ้นไปหาเพื่อนที่อยู่ชั้นสองด้วยกัน เมื่อทั้งหมดขึ้นไปถึงชั้นสองสิ่งแรกที่ได้เห็นก็คือประตูที่มียันแปะไว้มันยังคงปิดล็อกอยู่ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปเคาะประตูเรียกเพื่อนทั้งสองคนที่อยู่ในห้อง และเมื่อเพื่อนมันเปิดประตูออกมาคุณเตยก็เห็นว่าเพื่อนทั้งสองคนหน้าซีดหมดเลยครับลักษณะเหมือนกับว่ากำลังตกใจกลัวอะไรบางอย่างแล้วเพื่อนมันก็ขอตัวไปเก็บของแป๊บหนึ่งพอคุณเตยถามว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนมันก็บอกแค่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังขอตัวไปเก็บของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะลงไปนอนด้วย ในระหว่างที่คุณเตยกำลังยืนรออยู่ตรงหน้าประตูห้องเพื่อนอยู่นั้นหูของเธอก็ได้ยินเข้ากับเสียงกลอนประตูที่คล้ายกับว่ามันกำลังจะเลื่อนออกจนคุณเตยต้องหันหน้าไปมองประตูที่มียันแปะอยู่แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ คุณเตยบอกว่าพอเธอหันหน้าไปมอง ประตูบานนั้นมันก็ค่อยๆแง้มออกมา ราวกับมีใครสักคนกำลังผลักมันออกมาอย่างช้าๆและเมื่อประตูบานนั้นเปิดออกมาได้ประมาณ1 คืบ มันก็มีมือขาวๆซีดๆคล้ายกับมือผู้หญิงที่ยังดูไม่แก่ ตามเล็บมือมีแต่สีดำที่บ่งบอกให้เห็นถึงความสกปรก ค่อยๆยื่นออกมาเกาะบริเวณขอบประตูก่อนที่ประตูบานนั้นจะเปิดออกมาอย่างช้าๆเผยให้คุณเตยเห็นร่างของผู้หญิงปริศนาที่สวมเสื้อยืดสีขาวพร้อมกับผ้าถุงสีดำเกาะติดมากับประตูบานนั้นด้วย ลักษณะคล้ายกับตุ๊กแกที่กำลังเกาะอยู่บนฝาผนังซึ่งภาพที่ได้เห็นมันก็ทำให้สติสตางของคุณเตยเตลิดออกจากร่างไปในทันที เธอยืนตัวเกร็งทำอะไรไม่ถูกจนกระทั่งได้ยินเสียงเพื่อนๆกรี๊ดออกมามันจึงทำให้สติของคุณเตยกลับคืนมาได้ แต่ถึงอย่างนั้นขาของเธอก็ยังก้าวไม่ออกนะครับวินาทีนั้นเพื่อนแต่ละคนพากันกรี๊ดลั่นบ้านต่างคนต่างก็พากันวิ่งลงมาจากชั้นสองส่วนคุณเตยซึ่งทำอะไรไม่ถูกก็ได้แต่ยืนนิ่ง จนแฟนของเธอได้เข้ามากระชากดึงแขนเธอให้วิ่งตามลงไป ในตอนนั้นเสียงกรี๊ดของกลุ่มพวกเธอดังลั่นไปทั้งซอยเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งลงมาที่ชั้นล่าง ทุกคนก็มายืนหอบกันอยู่ที่หน้าบ้าน และด้วยความที่แถวนั้นมันมีบ้านคนอยู่ติดกันหลายหลัง คุณเตยจึงคิดว่าเสียงร้องของพวกเธอ คงจะทำให้ชาวบ้านแถวนั้นออกมาดูกันแน่ๆ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังเหนื่อยหอบกันอยู่นั้น จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง มันส่งเสียงกรี๊ดโวยวายมาจากด้านบนของบ้าน ซึ่งผมขอเรียกเพื่อนคนนั้นว่าคุณบีแล้วกันนะครับ เมื่อทุกคนหันซ้ายหันขวาเพื่อมองหาคุณบี พวกเขากลับพบว่าบีมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ก่อนที่จะมีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย ไอ้บีมันยังอยู่ข้างบนว่ะ เพียงเท่านั้นแหละครับ แฟนของคุณบีหันหลังกลับแล้ววิ่งนำหน้าทุกคนขึ้นไปที่ชั้น2ในทันที ซึ่งในตอนนั้นแต่ละคนก็วิ่งตามขึ้นไปนะครับ และเมื่อทุกคนขึ้นมาถึงชั้นบนอีกครั้ง พวกเขาก็พบว่าประตูห้องของคุณบีมันล็อกมาจากด้านใน จนแฟนคุณบีตัดสินใจพังประตูห้องดังกล่าวแล้วนำตัวคุณบีออกมา ซึ่งคุณบีในตอนนั้นก็เอาแต่ร้องไห้แล้วเล่าให้ฟังว่า ในจังหวะที่ทุกคนกำลังชุลมุนกันอยู่นั้น จู่ๆประตูมันก็ปิดเข้ามาแล้วลงกลอนขังเธอไว้ทำให้เธอไม่สามารถออกจากห้องนั้นได้ หลังจากที่ช่วยคุณบีออกมาจากห้องได้สำเร็จ พวกเขาก็ได้ลงมารวมตัวกันอยู่ที่ด้านล่าง และในขณะที่กำลังตัดสินใจว่ากำลังจะเอายังไงกันต่อ อยู่ดีๆมันก็มีเสียงประตูที่ปิดเองดังปั้งจนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน วินาทีนั้นคุณเตยกับเพื่อนๆเห็นตรงกันว่าไม่สามารถอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้แล้ว จึงช่วยกันเก็บข้าวเก็บของอย่างรวดเร็ว อะไรที่หยิบได้ก็หยิบกันไปก่อน ถ้าไม่ได้ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ พร้อมกับพากันวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นในทันที แต่แล้วสิ่งที่ชวนให้ขนลุกขึ้นมาอีกครั้งมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อพวกคุณเตยวิ่งพ้นรั้วของบ้านออกมาได้ จู่ๆก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นมาว่า
พวกมึงจะรีบไปไหนกัน
ซึ่งเสียงดังกล่าวคล้ายกับว่ามันจะดังมาจากชั้นสองของตัวบ้าน เมื่อได้ยินดังนั้นแต่ละคนก็พากันหันหลังกลับไปมองนะครับ
พวกมึงจะรีบไปไหนกัน
แต่บริเวณด้านหลังของพวกเขามันก็มีแต่ความว่างเปล่า และเมื่อออกมาจากบ้านหลังนั้นได้ สถานที่สุดท้ายที่พวกเขานึกออกในตอนนั้นก็คือ หอของรุ่นน้องที่พวกเขาไปหากันในตอนแรกนั่นแหละครับ เมื่อไปถึงที่หอรุ่นน้อง คุณเตยบอกว่าตอนนั้นแต่ละคนขวัญเสียกันหมด จนรุ่นพี่ที่พักอยู่หอรุ่นน้องต่างก็เข้ามาปลอบใจ แล้วถามว่าพวกเธอไปเจออะไรกันมา ก่อนที่แฟนคุณบีจะเล่าให้รุ่นพี่ฟังว่า หลังจากที่พวกเขากลับมาจากการไปเที่ยวกลางคืน ตอนที่เขากับคุณบีเดินขึ้นบันไดเพื่อที่จะเข้าห้องของตนเองที่อยู่ชั้นสอง พวกเขาก็สังเกตเห็นว่าประตูที่มีแผ่นยันแปะไว้มันเปิดแง้มอยู่ แต่ในตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรกันมากนะครับ ก่อนที่จะพากันเข้าห้องนอนแล้วแยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัว แต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรกันเสร็จ จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงคล้ายกับมีคนวิ่งอยู่ที่หน้าประตูห้องของพวกเขา คุณบีก็เลยลองโทรลงไปถามคุณเตยดู และหลังจากที่เสียงดังกล่าวนั้นเงียบหายไป พอคุณบีกับแฟนอาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวที่จะเข้านอนกัน แต่เสียงวิ่งแบบเดิมมันก็ดังขึ้นมาอีกรอบ แต่ในครั้งที่สองเหมือนกับว่าเสียงมันจะรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม ด้วยความสงสัย แฟนคุณบีจึงลุกจากเตียง แล้วเดินไปหยุดฟังอยู่ใกล้ๆกับประตู แต่ทว่าสิ่งที่แฟนคุณบีได้ยิน ต้นเสียงมันกลับไม่ได้ดังมาจากพื้นหน้าห้องนะสิครับ แต่เขาบอกว่าเสียงดังกล่าวมันดังมาจากบนฝ้าเพดานบริเวณทางเดินหน้าห้อง นอกจากนี้แฟนคุณบียังเล่าอีกว่า เสียงนั้นมันไม่ได้ดังแค่อยู่บนเพดานอย่างเดียว เพราะขณะที่แฟนคุณบียืนฟังที่หน้าประตูอยู่นั้น เขาก็ได้ยินคล้ายกับว่ามีตัวอะไรสักอย่าง ที่วิ่งอยู่บนฝาผนังห้องแล้วเหยียบผ่านประตูหน้าห้องของพวกเขาไป ในลักษณะที่วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ พอสิ้นเสียงที่ชวนให้ขนหัวลุกนั่นไปแล้ว แฟนคุณบีจึงตัดสินใจเอื้อมมือไปเปิดประตูแล้วค่อยๆแง้มออกดู ก่อนที่จะเหลือบไปมองยังประตูที่มียันแปะเอาไว้ แล้วเขาก็พบว่าประตูบานนั้นมันเปิดอ้าอยู่ พร้อมกับมีร่างของผู้หญิงปริศนาที่อยู่ด้านหลังประตูบานนั้น โดยเธอจะสวมเสื้อสีขาวและกำลังนั่งย่องๆหันหลังให้แฟนคุณบี และหลังจากที่เห็นแค่นั้นเขาก็ตกใจ จึงรีบปิดประตูเข้ามาอย่างเร็ว แล้วบอกให้คุณบีโทรหาพวกคุณเตยให้ขึ้นมารับในทันที ซึ่งเหตุการณ์ในคืนนั้น แฟนคุณบีบอกว่าเขาเชื่อโดยสนิทใจเลยนะครับ ว่าสิ่งที่เห็นนั่นมันคือผี และตัวคุณเตยเองก็จำสถานที่ที่เกิดเรื่องในคืนนั้นไม่ค่อยได้นะครับ ว่ามันตั้งอยู่ที่จุดไหนของเชียงใหม่ ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณเตยแล้ว ก็เกิดความสงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าบ้านหลังนั้นมันซ่อนความลับอะไรเอาไว้ แต่ก็ยังว่าแหละครับ ถ้าหากมีอาถรรพ์ในบ้านหลังนั้นจริงๆ เจ้าของบ้านก็คงที่จะไม่ยอมปริปากพูดออกมาง่ายๆเป็นแน่ นอกจากนี้แล้ว การที่พวกคุณเตยส่งเสียงโหวกเวกโวยวายในยามค่ำคืนขนาดนั้น มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเอามากๆนะครับ ที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาไม่พากันออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าคนที่อาศัยอยู่แถวนั้นเขาจะรู้ความลับของบ้านหลังดังกล่าว เอาเป็นว่าท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วพอที่จะทราบว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุในเรื่องมันตั้งอยู่ที่ไหนแล้วก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ เผื่อเพื่อนคนไหนที่กำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ จะได้ไม่ต้องไปประสบพบเจอกับคืนที่โชคร้ายเหมือนกับพวกคุณเตย ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ